สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพี่วีย้ายมุมมาตรงนี้ เพราะว่าพี่วีเพิ่ง เตรียมแพ็คของ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนค่ะ จะเห็น สถานที่พี่วีค่อนข้างนิดหน่อยนิดหน่อย พี่วีอยากจะ แบ่งปันวันนี้จังเลย แบ่งปันวันนี้ก็เลยก็เลยจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ โอเค หน้ากล้องนิดหน่อยอ่าวันนี้นะคะทุกคนค่ะตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นกับ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตวันนี้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะพี่วีนั่งขัดสมาธิคุยอย่างแบบพี่แบบน้องแบบ เพื่อนคนรู้จักกันแบบสนิทหนมนิดหนมเนาะเออข้างนอกก็ฝนตกนิดหน่อยแล้วอากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่วีใส่เสื้อกันหนาวอือทุกคนค่ะเดี๋ยวขอพี่วี ขออนุญาตพี่วีแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งเพราะว่าวันนี้นะดีมากๆเลยใครได้ดูคลิปวันนี้นะ คุณจะเห็นทางสว่างของการใช้กฎแรงดึงดูดกฏจักรวาล เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ละโทรศัพท์พี่วีเขาจะเตือนช้านิดนึง โทรศัพท์พี่วีเขาจะเตือนช้านิดนึง เดี๋ยวนะคะ โอ้ Chaweewann เขาอยู่ที่ไหน โทรศัพท์พี่วีเขาเตือนช้ามากเลยทุกคนค่ะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่วีค่อยแชร์ เพราะว่าวันนี้นะ ดีมากๆเลย จึงอยากให้เพื่อนๆ และทุกคนที่ได้ดูคลิปคลิปนี้นะ เราจะได้รู้ว่าการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลเนี่ย มันดีอย่างไรทำไมถึงบอกว่ามีแต่ได้กับได้ ได้กับได้จริงๆค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่ได้แค่เงิน ไม่ใช่แค่ได้แค่ความสุข การเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลเนี่ยได้ทั้งเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ การแบ่งปันคืนสู่สังคม และก็ ทุกสิ่งที่เราปรารถนา มันได้จริงๆค่ะทุกคนค่ะ พี่วีขออนุญาตเอาตัวเองขึ้นนิดนึงอืม ค่ะ เพราะว่าอะไร พี่วีลองแล้ว มันไม่มีเสียหายอะไรเลย เพราะว่ากฎแรงดึงดูดกฏจักรวาล มันเป็นกฎแค่ เขาตั้งขึ้นมาคือกฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลจริงๆแล้วมันก็เป็นชีวิตประจำวันของคนทั่วไป ที่สอนให้คนพูดดี คิดดี คิดบวก รู้สึกดี และเอาสิ่งสิ่งนั้นมา มาทำให้มันเกิดผลเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิต แล้วให้มันสำเร็จอย่างง่ายๆ อย่างที่เราปรารถนา คุณเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า พูดดีคิดดีทำดีแล้วเอาสิ่งที่ เราปรารถนาเนี่ยมาเสริมปรับปรับองศาเปลี่ยนมุมให้มันตรงกับสิ่งที่เราได้ คือ มันเหมือน ขอนั่งคัดสมาธิเลย <laughs> มันเหมือนกับเหมือนกับ พุทธศาสนาของเรามี รุ่นพี่ ที่เขาเรียนมานอกจากพี่วีเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลกับครูสิตาค่ะคนที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินยี่สิบบาทมารวยมารอดกับการใช้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลและก็ทำธุรกิจซึ่งธุรกิจสมัยนี้แน่นอนเลยที่มันทำแล้วรวยง่ายที่สุดก็คือออนไลน์แต่พี่วีจะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องการเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลเนี่ยหลายคนอาจจะชอบคิดว่าเป็นลัทธิอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ลัทธิค่ะ มันเป็น มันเป็นมนุษย์ของเราทั่วไปที่คนตื่นขึ้นมามีความรู้สึกคุณมีรู้สึกคุณรู้สึกและ คุณมีความคิด คุณมีอารมณ์ความรู้สึกริษยาความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมนุษย์เพียงแต่ มันมีคนสอนให้เรา สอนให้เรารู้จักการเอา กฎ เอาสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมาจูนให้มันได้เร็ว อืมคุณรู้ไหมคะ มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขา เขาเป็น ลูกศิษย์ของครูสิตาและเขาก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงหลวงพ่อเอ่อของท่านพระอาจารย์วอซึ่งเขาเคย เขาเคย ปฏิบัติธรรมเหมือนพี่วีเหมือนกับหลายคนเหมือนกับหลายๆคนเมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่วีอาจจะปฏิบัติธรรมไม่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่แต่ คนนี้ค่ะ เขาคือ อ่าคนที่เข้มข้นกับการเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลมากเนื่องจากเขา อ่าไม่ได้ทำงานในตอนนั้นเขาลาออกจากที่ทำงานของเขาแล้วเขาก็ได้ เข้มข้นกับการเรียนรู้ ในธรรมะเพราะว่าเขาชอบธรรมะ เชื่อค่ะคนดี พี่วีเป็นคนดีคนหนึ่ง เรา ไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ไปนินทาคนไม่ไปด่าว่าร้ายคนไม่ซุบซิบนินทาคน แต่ ก็มีบ้างบางครั้งคนอื่น เอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้เรานั่นคือเมื่อก่อนเรายังไม่รู้แต่เมื่อเรารู้แล้วว่าการที่เราเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลเราไม่รับลบทั้งสิ้นเราจะโฟกัสแต่สิ่งที่เราปรารถนา และพี่วีได้ทำธุรกิจ ธุรกิจของพี่วีสอนให้คนรู้จักการแบ่งปันแบ่งปันอะไรแบ่งปันสิ่งที่เรารู้แล้วเราทำแล้วมันประสบความสำเร็จพี่วีตื่นรู้มากขนลุกขนพองจากคำพูดของครูสิตาและคำพูดของครูพี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงหลายๆคนที่เขาบอกว่าเมื่อเรารู้แล้วออกมาบอกคนยิ่งเราออกมาบอกคนเราถึงบอกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยตื่นรู้มันทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งในการเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลก็แค่สร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกของเราสร้าง สร้างสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อก่อนคนเราอาจจะคิดพูดรู้สึกแต่สิ่งที่ไม่ไม่ใช่เรื่องของเรา อยากสงสารคนนั้นมั่ง สงสารอันนี้มั่ง เราเพราะเราเป็นคนดีเราจะเห็นสิ่งไม่ดีเราก็รู้สึกสงสาร แต่พอได้มาเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลเฮ้ย ไอ้คำสงสารเนี่ยมันทำให้เราผลลัพธ์น้อยลง เฮ้ย พี่วีตื่นรู้ ในหนังสือของคนระดับโลกค่ะ เป็นหนังสือของคนระดับโลกเขาจะมีฤทธิ์อารมณ์ที่จะทำให้เราดึงจูนติดกับจักรวาลได้ คืออารมณ์สำนึกรู้คุณ ขอบคุณ เบิกบาน สนุกสนาน เข้าใจ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เข้าใจนะ คือเรามีความสุขในหน้าที่การงานของเรา เราทำเพื่อความสุขของเราและคนทั่วโลก มันจะออกขยายออกขยายออกขยายออก มองอะไรก็เป็นสิ่งดีค่ะ เราไม่ต้องออกไปหาเพื่อน เราก็มีความสุข ครูสิตาค่ะ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมของตัวเอง ครูก็มีความสุข เพราะครูรู้แค่เกตเขาบอกว่า คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะ คิดให้น้อยนะที่นี้ก็คือ คิด แต่สิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะเอ่อหรือคิดให้น้อยคือไม่ต้องคิดเลยสำหรับพี่วีหรือครูสิตาจะบอกว่าไม่ต้องคิดเลยเรื่องของคนอื่น คิดแต่สิ่งที่เราอยากจะได้ทำวันนี้ให้เป็นวันพรุ่งนี้คือดึง เราอยากได้อะไร เราปรารถนาอะไร เราอยากขายดี เราจัดการขายดี คนที่ขายของ เราอยากมีความสุขเราก็ออกกำลังกาย เต้นมีความคนความคนมีความสุขเขาทำแบบไหน เขาก็มีขฉับกระเฉง คนมีความสุขเขาไม่เอื่อยเฉื่อยเลื่อยล้า เขาไม่เหนื่อยเขาไม่เพลีย เขาจะกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลา นี่คือคนมีความสุข นั่นคือเราอยากได้อะไร เราก็ทำตรงนั้นเลยค่ะ เราเราอยากจะประสบเราอยากจะเป็นคนรวยคนมีเงินที่จะช่วยเหลือผู้คน เราก็สวมการเป็นในการสร้างอารมณ์ความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกของเรา สร้างจินตนาการที่หัว สร้างอารมณ์ของเราให้เราเป็นมาแล้ว เหมือนแล้ว คิดแล้ว รู้สึกแล้ว มันเป็นสิ่งที่มีแต่ได้กับได้ สุขภาพ เมื่อเรามีความสุข เมื่อเราพูดคิดรู้สึกแต่สิ่งดีๆ สุขภาพเราค่ะ เขาจะหลั่งสารสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา มันเป็นสิ่งที่พี่วีเองพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นได้จริง จากคุณหมอซึ่งเขาอยู่ประเทศออสเตรเลีย เขาบอกว่าพี่วีเนี่ย ต้องฉีดยาทุกๆเดือน ทุกๆสามเดือน แล้วมันหายไปปีกว่าๆที่พี่วียังไม่ต้องไปหาหมออีกเลย นี่คือพี่วีเคยพูดถึงเรื่องสุขภาพของตัวเองให้กับคนออสซี่ฟัง เขาบอกว่า อ๋อ ถ้าเธอฉีดยาตัวนี้นะ ถ้าเป็นอาการแบบนี้นะ เธอต้องฉีดยาตลอดเวลา แต่พี่วีทำได้เพราะว่าอะไร เรามีความสุข มันไม่ต้องแกล้งมีความสุข แต่มันมีความสุขที่หัวใจ ไม่สนใจเรื่องของคนอื่น ไม่สนใจเรื่องของใคร เราอยู่ในลูกของเรา เราอยู่ในงานของเรา มีความสุขในสิ่งที่เราทำ พี่วีเหมือนคนบ้าทุกคน นั่งคุยกับ นั่งคุยกับทีมงาน นั่งคุยกับสินค้า วันนี้เมทอกของพี่วี พี่วีได้รับ ข้อความจาก ทีมงานบอกว่าเขาให้พ่อเขากินเมทอกค่ะ เขาทำให้พ่อเขากินเมทอกแล้วก็กินกาแฟ กาแฟพี่วีอยู่ข้างบน <laughs> เขากินกาแฟแล้วก็กินเมทอก แล้วพ่อเขาไม่ต้องกินยาเบาหวานอีกเลย ห้าเดือนทุกคนคะ ห้าเดือน คุณคิดว่า สินค้าของเรามันใช้ดีไหมล่ะ พี่วีเองก็ให้พ่อกับแม่ของพี่วีกินเหมือนกันเมทอก แต่พี่วีเพียงจะเล่าให้ฟังว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ และเรานึกเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะกลับคืนมา พี่วีทำอาชีพออนไลน์ อาชีพของพี่วี ธุรกิจของพี่วี สร้างเงิน สร้างรายได้ให้กับคนมากมาย เพราะ คนที่ ตั้งของบริษัทนี้ คนที่ตั้งธุรกิจนี้ เป็น เป็นคนที่ จนมาก และเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาล และชุบชีวิตขึ้นมาจากการเรียนรู้กฏแรงดึงดูด จากการรู้ทางลัดนี้ ฉะนั้นเมื่อพี่วีก็ได้ธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ได้มาจากการเรียนรู้กฏแรงดึงดูด เราถึงอยากจะบอกว่า เฮ้ย เนี่ย มันมีแต่ได้กับได้เลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเลย หลายคนอยากจะ ไปคุย ซุบซิบหรือคุยกับเพื่อนมีความสุข มนุษย์ธรรมดาทั่วไปค่ะทุกคนค่ะ มนุษย์ธรรมดาทั่วไป ตื่นขึ้นมา แชท นั่งคุย ดูทีวี แล้วก็สนุกสนานคุยกับเพื่อน โทรกับเพื่อน กินเหล้าสังสรรค์สนุกสนาน หมดไปวันๆ แต่ของพี่วีค่ะ พี่วีนั่งสมาธิ ดึงพลังจากตัวเอง ใส่พลังกับตัวเอง ใส่ ใส่พลัง เพราะเรารู้แล้วค่ะว่าเราเป็นคนดี ฉะนั้นเราจะรู้วิธีการดึงเอาพลังของคนดีของเราเนี่ยออกมาใช้งาน วันนี้มีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อแชมพูของพี่วี แล้วก็เข้ามารับ เข้าจะเขาจะเข้ามารับแชมพูของพี่วี ซึ่งเพิ่งเอาเข้ามามาถึง มาถึงเอ่อประเทศออสเตรเลียเมื่อวาน ถึงบอกว่า เนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา จักรวาลเขาจะช่วยเราเอง ทุกคนขาพี่วีเขาบอกเลยนะ ถ้าคุณอยากทำอะไรที่มันง่ายๆ สบายๆ มีความสุข เพราะว่าเราเป็นคนดีอยู่แล้ว ให้เราเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาล และให้เรารู้จักวิธีดึงความเป็นคนดีของเราเนี่ยค่ะ เอาออกมา พูดแต่สิ่งที่เราปรารถนา คิดนึกรู้สึกแต่สิ่งที่เราอยากได้ และก็ใส่พลังกับตัวเอง ใส่พลังกับตัวเอง พูดแต่สิ่งที่เราอยากได้ มองหน้ามองตาตัวเอง ให้มันลึกซึ้ง ให้มันดี ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ ไม่ดี ไม่ต้องสนใจเรื่องของคนอื่น ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินไม่มี เงินไม่พอ พวกนี้มันเป็นเรื่องลบ มันแน่นอน มันใช่ มันอาจเป็นชีวิตประจำวันของหลายๆคน แต่ ถ้าเรา อยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้เราพักตรงนั้นไว้กองไว้ข้างๆ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วโปรแกรมพูดรู้สึกแต่สิ่งดีๆ มีความสุขแต่สิ่งที่เราปรารถนา พูดนึกถึงอนาคตที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น ทำตอนนี้ทำเร็วๆ ก่อนที่ครอบครัว ก่อนที่คนที่เรารักเขาจะไม่ได้ฉลองความสำเร็จกับเรา มันเป็นสิ่งที่ พี่วีตระหนักไว้ในใจตลอดเวลาว่าพี่วีต้องรีบ รีบสำเร็จ เพราะว่าชีวิตของพี่วีมันไม่แน่นอนค่ะ ไม่รู้พี่วีจะเสียชีวิตก่อน หรือคนที่เรารักจะเสียชีวิตก่อน แต่ก่อนที่เรารู้เรารู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลแล้ว พี่วีขอลุย เพื่อนๆของพี่วีที่เขาไม่รู้ ถ้าเขาเป็นเพื่อนแท้เพื่อนจริงของพี่วี เขาจะ เข้าใจ แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจพี่วีก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่า เรา เลือกที่จะช่วยคน เราเลือกเพราะว่าเมื่อทันทีเรา ทำได้แล้ว เชื่อมั่น และสอนบอกแบ่งปัน สิ่งที่เราพูดไว้ตั้งไว้ มันจะกลับขึ้นมาหาเราเองค่ะ วันนี้มีความสุขมากและก็อยากจะให้ทุกคน ได้ ตระหนักใครอยากจะเรียนรู้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลที่มันรู้เรื่องจริงๆ ที่มันเข้าใจจริงๆ ให้คุณไปดูคลิปของนิวรอนที่มันการทำงานของสมอง ซึ่งมันเป็นกฎธรรมชาติของเอ่อ การใช้กลไกสมองทำงาน และ ให้คุณเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ มันเป็นกระบวนการเริ่ม หนึ่ง สอง สาม ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้คือไม่รู้ แต่เมื่อเรารู้แล้ว ลุย ลุยเลย มุ่งหน้าไปสิ่งที่เราปรารถนานั่นก็คือความสำเร็จ เพื่อที่เราจะเป็นแสงสว่างให้กับ ผู้คนอีกมากมายค่ะ มีหลายคนมากที่เรายังไม่รู้ เราจะต้อง สร้างผลลัพธ์ตัวเองเพื่อที่จะได้บอกคน และการทำงานของเรามันจะง่ายขึ้นเมื่อเรามีผลลัพธ์ พี่วีค่ะ เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฏจักรวาล แล้ว อยากจะพัฒนาตัวเอง ฝึกค่ะ ฝึก ฝึก ไม่ต้องไปมองคนอื่น แป๊บเดียว อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว เราก็จะสำเร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ <laughs> แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ